วันนี้อยู่ที่บึงหนองบอนครับพิษณุโลกนะครับ เป็นบ่อที่ใหญ่มากเลยนี่กว้าง ตรงนี้กว้างประมาณ100 เมตร ด้านนู้นกว้างมา230 เมตรนะมีปลาหลากหลายปลาบึกปลาจีนปลาสวาย นะครับเป็นเกาะกลางนี่PM แรงมากเนื่องจาก แถวนี้ก็ยังเผานากันอยู่นะครับ เผานากันยับเลยไม่รู้เราจะอยู่กันได้ยังไง นะครับเอาว่าเดี๋ยวเราตอนนี้เราเริ่มถางแล้วเราถางเรากวาดข้างหน้าเรียบร้อยเราจะตกกันตรงนี้แหละ แต่ตอนแรกลงมากลงมันเป็นพุ่มนี่เลยนี่ตอนนี้คนมาเป็นร้อยคันแล้วนะเป็น คันละ100 บาทตกได้เท่าไหร่เอาหมดเลยนะครับ เรามันเริ่มกัน ตรงนี้วิปลาขึ้นอย่างนี้สวยปะ
กองขนาดนี้ตั้งแต่6 โมงเช้าไม่มีใครหรอก
โอ้โหน้ำ คือ เขาปล่อยกันรกมากเลยรกมากๆนะเราต้องเคลียร์สถานที่นะเอาวันนี้เราเอาวาวเกมมาเป็นกำเลย12 ฟุต มี10 ฟุต12 ฟุตนะแต่วันนี้ต้องตีไกลหน่อย12 ฟุตอยู่แล้วล่ะนะครับวาวเกม12 ฟุตเร็วๆนี้ ต้องตีไกลมากวันนี้สักมาตัดเลนสัก15นะ12 15แล้วเบสใส่20นะเดี๋ยวมาถมกัน ฟางไผ่เขียวนะใหม่ๆนะครับใส่กับหัวเชื้อนมกะทินะได้ข้าวแล้วมาบึงสนมอ่ะมันโอเคนะมันโอเค เราก็เลย เอามาต่อนะอยู่จังหวัดเดียวกันปลาน่าจะมาทรงเดียวกันนะนมกะทิ ฟางไผ่เขียวนมกะทิ นะวันนี้เบ็ดอิซิมาเบอร์11นะครับเราไม่รู้ได้ปลาอะไรบ้างมีทั้งปลาเก็ตปลาหนังนะ11แล้วก็ ตะกร้อตะกัวธรรมดานะครับ นี่ปล่อยห้อยเลย ลุย ว้าวเกม10 ฟุต
ปลาธรรมชาติลอยอยู่แล้ว
มีปลาตะโกกด้วยอ่ะเราตีหาปลา จะเล่นเล็กลงหน่อยครับเบอร์10แล้วก็เป็น เพียบอลเอส ให้มันลอยต่ำๆหน่อยเพราะนวลจันทร์และปลาเก็ตมันเยอะนะครับ ให้มันมีโอกาสเข้าปากปลานิดนึงผูกเบ็ดไม่ใช่ผูกเพียบอล
ผมกำลังดู
ใช่สัก P6 นะเพราะเผื่อปลาใหญ่ด้วยนะครับ P5 P6 นี่แหละ ยังหาจุดไม่ได้ยังหาจุดปลากินไม่ได้ มันย้ายหมายไม่ได้เลยถ้าเราอยู่หลุมผิดเนี่ย จบหลุมปลาไม่เข้า
อยู่ถึงขนาดนี้ได้ผมว่ามันก็ไม่ธรรมดา
โอ้โหปลาไม่อยู่ทั้งหมดเลยกลางบ่อ
ใช่พี่
ขึ้นน้ำเลยขึ้นน้ำเลย มาดูกันนะปลาอะไรน่าจะเป็นนวลจันทร์นะว่ายอย่างเงี้ยครับ ว่ายสายๆ 1 โล อันนี้ครับ ติด เองนะมองไม่เห็นโอ้โหตัวนี้ใหญ่เว้ย โอ้โหดูทุกคน ดูความอ้วนของมันสั้นอ้วนนะ ตอนนี้ปลามันขึ้นไปประมาณ5 โลแล้วแต่ที่ใหญ่ๆนะที่เขาประกาศกันนะ5 โลแต่ตัวเนี้ยน่า4 โลกว่า สั้นอ้วนมาก โคตรใหญ่อ่ะ มันเป็นปลาที่สั้นแต่แบบ อ้วนถึงใจจริงดูพุงดิ นะอย่างที่บอกนะว่ามันเนี่ย เรามีเฟียบอลเม็ดใหญ่ ลอยสูง แล้วเนี่ยเฟียบอลเม็ดเล็กลอยข้างๆนะปลามันกินต่ำเวลาปลานวลจันทร์มันไปให้ปากมันอยู่ข้างล่างวะบางทีมันซุยไปซุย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 แล้วแบบมันเกี่ยวเบ็ดที่มันลอยสูงแล้วมันลากแหวเกี่ยวหน้านิดเดียวอะไรเงี้ยนะครับแต่ตัวนี้ในปากเลยเนี่ยเม็ดใหญ่เนี่ยเฟียบอลเม็ดเล็ก นะเบ็ดเบอร์11กับเบอร์10 Iseama ครับเห็นไหมมันต้อง พลิกแพลงนิดหน่อย นะครับถึงจะได้ปลานะได้ตัวหนึ่งแล้ว ไม่รู้ตัวอื่นจะมาหรือเปล่าหรือตัวนี้ฟุกเดี๋ยวก็มาดูกันอ้ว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 น สุดยอดเลย โอ้กว่าจะได้ นะ สาย15นะครับมัสตาร์ดแล้วก็ Wild Game 10 ฟุต นะถึงต้องตีถึงนี่ Wild Game 10 ฟุตเลย นะครับ โอ้โห ตัวแรกมาแล้วตัวแรกนะครับ สุดยอด มา ถ้าเกมเป็นนวลจันทร์ก็ต้องนวลจันทร์นะคือจริงเราอย่างตกปลาจีนปลาบึกปลาสวาย อยากได้ปลาใหญ่แต่นวลจันทร์เข้าก็ต้องตามเกมนวลจันทร์ครับเบ็ดเล็กแล้วก็เฟียบอล SXS โอ้โหทุกคนมันมาแล้วแต่เช้าเราเพิ่งมารู้ว่า ไม่ต้องตีไกล <laughs> ร่องน้ำอยู่ใกล้ แล้วเขาป่าแล้ว
เอ้าข้ามครับ ข้ามไหม พี่ครับเราจะเอาคน
เราจะดึงมันออกมาโอ้โหนี่นะ มาโอ้โหนี่นะ อยู่ในดงเลย
น้ำตื้นเอกน้ำตื้น
อยู่ในดงเลย
เอกน้ำตื้นลงเลย เอกน้ำไม่ลึก
ตบหลับไป
ต่ำวอม
เนี่ยตัวเงี้ยเลยไม่ค่อยใช้สายเล็กมากสาย15
นวลจันทร์กินอีอันเมื่อกี้ก็นวลจันทร์ครับ
นวลจันทร์กิน อ่ะไหนๆก็นั่นแหละขนาดนั้นแหละขนาด นั้นแล้วไปเถอะ
ลงไปเลยดำไปจับมันมาเลย มันไม่ลึก
โอ้ย เข้ายา พันหญ้าเบ็ดมี2ตัวแหละ เบ็ดอันนึงไปเกี่ยว เบ็ดอันนึงไปเกี่ยวหญ้าเนี่ยหญ้า หางมันมาทั้งอันเลยแล้วกัน
ตอบแล้วก็ติดกอพง
ผมดูถางไหมพี่
โอ้โหมันเข้าหญ้านะตัวเบ็ดตัวนึงอาจเกี่ยวเบ็ดตัวนึงก็คงเกี่ยวหญ้า หลุดเลย ยากแฮะ นี่แหละข้อเสียมีเบ็ด2ตัว เกี่ยวหญ้า หลุด ไป ตื่นจริงๆมาก ขึ้นมากขึ้นมาก ไม่จานแล้วมั้งนี่ เอาเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
ขึ้นปีหรือยัง
เพิ่งเก็บ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไม่จานแล้วไม่จานแล้ว ปั้นเหยื่อตัวไหนไปไม่รู้เลยเนี่ย โอ้โห นวลจันทร์ล้วนๆ เหมือนเดิม กินเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมเนี่ยปัญหาที่บอกเห็นไหมนี่คือตัวเนี้ยเป็นเฟียบอลเม็ดใหญ่เห็นไหมเม็ดใหญ่มันลอยสูง นี่เดี๋ยวตั้งหัวปันนวลจันทร์ให้ดู เดี๋ยวมาดูนะปัญหาที่มันลากแล้วหลุดข้างๆหลุดเราก็หลุดนะครับ เนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นเฟียบอลเม็ดใหญ่ ปากนวลจันทร์มันอยู่ข้างๆล่างเวลามันกินแล้วซุยบางทีหัวมันไปแล้วเฟียบอลอ่ะ
เฟี้ยบอลมันลอย เนี่ยเฟี้ยบอลอะไรลอยสูงหัวมันไถไปมันก็เกี่ยวบางทีมันเกี่ยวหัวอย่างเงี้ยนะหัวมันแข็ง คมแค่ไหนบางทีมันก็เกี่ยวไม่ได้มันเกี่ยวนิดเดียวปุ๊บแล้วก็หลุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างตัวเมื่อกี้กินคือ เม็ดบอลอ่ะมันอยู่ต่ำมันก็ดูดเข้าปากแต่เนี่ยมันมีเม็ดบอลสูงมันก็เลยเกี่ยวแต่พอดีมันไปเกี่ยวตรงที่เป็นหัวมันพอดีนะเราวัดแรงมันเลยทะลุ นะครับ เลยได้มาเห็นไหมบางทีมันเกี่ยวกับลักษณะของ การที่ปลามันกินเบ็ดด้วยอย่างนวลจันทร์อ่ะซุยอย่างเดียว เห็นไหมเลยเกี่ยวที่หัว เริ่มแล้วเริ่มเข้ามาแล้ว มันเริ่มเข้ามาแล้ว แต่มีแต่นวลจันทร์อยากได้ปลาอื่นแล้วเนี่ย ปลาไม่กินขนมปังชิ้นเลย ยังไม่กินเลย บ่อเนี้ยเมื่อกี้ไปคุยกับคนที่เข้ามาตกคนที่อยู่พิษณุโลกเขามาตกอ่ะตรงนั้นเขาที่เขาไปตกตรงนั้นเงียบๆอ่ะที่ปลาบึกมันกินข้างหลังอ่ะ
ครับ
คือตรงเราตกหน้ากว้างมันตื้นแล้วก็ปลาเป็นฝูงผ่านไปผ่านมาแต่ข้างหลังอ่ะมันเงียบปลาใหญ่เลยเข้าไปอยู่
อือฮึ
แล้วเขาได้ปลาบึกกินทุกปีอ่ะข้างหลังเนี่ย แต่ไม่ค่อยได้ตัวเพราะมันติดต้นไม้คนเยอะอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ตัวกัน แต่ว่าหน้าเราอ่ะมันเป็นปลาเก็ดแล้วก็มีปกติคนจะตกยี่สกกับสวายแต่ยี่สกน่าจะออกไปเยอะแล้ว
อืม
ยี่สกไซส์7ไซส์8ไซส์9นี่ยังไม่เห็นไซส์ยี่สกเลยมีนวลจันทร์
อืมใช่พี่แต่เช้า
นะ คือ ตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันเหลืออะไรบ้างนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเบ็ดที่เราใช้ด้วยแหละ จะได้เกมไหนถ้าปลาบึกอ่ะเราก็ใช้แบบอิเซม่าก็ได้แบบเป็น live bait แค่ตัวหนาๆเนี่ยแต่ว่ามันมีปลาเก็ดด้วยไงเราเลยแบบ ไปยังไงดีชินูบางๆดีไหมปลาเก็ดเราไม่รู้ไงเราก็เลยไปสายกลางนะครับเบ็ดตัวห่วงอิเซม่าแล้วก็ใช้มาสัก10 11 12อะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่รู้ไงว่าปลาอะไรจะกินเบ็ดเราใช่ป่ะ
ปลามีไซส์
แต่เท่าที่เห็นอะเนี่ยตั้งแต่เช้ามาเนี่ยเป็นนวลจันทร์ แต่ถ้าปลาอื่นเริ่มกินอาจจะกินได้เขาบอกปลาจีนใหญ่แต่มันมีน็อกน้ำไปทีอากาศร้อนมากมันน็อกน้ำตายตัวไซส์10หมดเลยแล้วไซส์10บอก10กว่าด้วย บอกถ้าปลาจีนกินก็ใหญ่เลยไม่มีจีนเล็ก เนี่ยที่อยากได้ที่ตีทุ่นทิ้งไว้คันหนึ่งเนี่ยคืออยากได้ปลาจีน แต่ปลาจีนใหญ่อะเหยื่อไม่ต้องถูกใจเนอะ
ครับ ใช่ต้องถูกใจ
เหยื่อไม่ต้องถูกใจแบบถูกใจจริงๆอะถึงกิน ว่าจะกินเหม็นเลยที่เราไปตกธรรมชาติโอ้โหกินแบบชิปล้วนๆเลยอะบางทีก็กินหอมเลยนั้นมันยากอะยากปลาจีนมันยากปลาจีนมันปลาที่ละเอียด
ชิปล้วน
แต่ตอนเนี้ย เอานวลจันทร์ก่อน ไม่ใช่เอาเนื้อก่อนอะไรก็ได้เดี๋ยวไปกินเบ็ด
ใช่พี่
แต่อยากได้ปลาบึกเหมือนกันนะเราเลยใช้เบ็ดกลางๆหน่อยสักอีสมาชินูนบางไปไลเบ็ดหนักไป เลือกเอาใช่ไหม
มากเขาจะมีเล่นตายคือตากแดดให้แห้งให้ท้องมันแตกอ่ะบางทีนะ
อ๋อมันลอย
ใช่ครับ
อ๋อนึกเกี่ยวปลาเป็นปลาซิวอุ้ยปลาซิวลอยพวงเลย
ปลาเป็น ลองดูครับพี่
ผมครับผมครับ เพื่อนๆนะครับที่ก็ติดตามอยู่เขา บอกว่าปลากายมันกินดีเขาตกแต่ปลากายแล้วหน้าเราเอกอะอยากตกปลากายมานานแล้วมันเลยจะเอา เขาเรียกว่าอะไรนั่นน่ะ
มุ้ง
เอกก็จะเอามุ้งไปดักปลากรายนะครับพอดีเพื่อนๆนี่ก็ตกที่นี่ก็ตกอยู่ก็เลยเอามาแบ่งเป็นปลาซิวนี่ไม่ได้บารมีพิทับนี่ ต้องเอามุ้งนะเนี่ย นี่พอดีสวรรค์ทรงโปรดเป็นลูกปลาซิวมาดู นะ อ่ะลูกปลาซิวตัวแค่นี้นะครับถ้าเกี่ยวเบ็ดใหญ่อ่ะมันฉีกนะต้องเกี่ยวให้เนียนๆนะเบ็ดที่เนียนๆก็จะเป็นพวกนี้เห็นไหมชินูตัวใหญ่หน่อย นะเวลาตีสมมติเราตีถ้าใช้เบ็ดหนาๆบางที เนื้อปลามันขาดนะครับใช้เบ็ดบางๆหน่อยแล้วก็กว้างปลากายตัวมันไม่ได้ใหญ่มาก 3-4-5 โลอยู่แล้วเห็นไหมเบ็ดเบอร์8มันกว้างอยู่ อ่ะประมาณนี้นะครับ เราจะผูกแล้วตะกั่วแล้วก็ร้อยปลาซิวสัก 2-3 ตัว ออกมาตกปลากายใช้อุปกรณ์เล็กหน่อย2 ตัว อุ้ย แย่แล้ว ท้องแตกจมเลยทีนี้ เราตากแดดนิดนึงเคล็ดลับเขาบอกมา FC บอกมา ให้มันลอยให้มันเน่าหน่อย ท้องป่องอ่ะ2 ตัวพอแล้ว ไม่ต้องไปขอเขาใหม่ เนี่ยนะชินูเบอร์8ปลาซิวท้องนา2 ตัว กินแล้วทีหนึ่งมา เชิญ
ครับ
ฮะ
ไปดักปลา
ไปก็ไป
เออไป ไอคิวอะไรกับปลาหมอเนี่ย โอ้มอมเลยอะ
โอ้โหโดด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  มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโดด มาแล้วโดดโดดแล้ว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  โดดแล้วปลาซิวได้เรื่อง เข้าป่าแล้ว ไปแล้ว4 โลอยู่ตัวนี้ 4 โลอยู่ โอ้โห ติดขอบปากพอดีเลยป่ะ เฮ้ขอบคุณครับโอ้โหหน้าติดขอบปากพอดีเลย ขอบคุณครับ <laughs> นั่นหนีไปช้อนลูกปลากัน เรียบร้อย <laughs> นี่ดูเห็นไหมเบ็ดบางๆทะลุเรียบร้อยเบอร์8นี่ งามๆ3 โล เอ้า ได้ปลายังได้ปลาแล้ว ไปหาปลาได้ปลายัง
ทำไมพี่ทำอย่างนั้นล่ะนะ
ได้ปลายังเนี่ยปลา
โอ้ ตายเลยเนี่ย
ทำไม EP แล้วทำไมขโมยปลาขโมยผู้ใหญ่บ้านแล้ว EP นี้ไง
ขโมยปลา ใช่ ขโมยปลากายผมอีกแล้ว
ก็ผมไม่อยู่
ไอ้ดอกดำผมแย่เลย
นี่ถุงมือมัสตาเนี่ยเป็นนี่ ถ้าเขียนว่า landing gloves นะครับจะเป็นถุงมือในการจับปลานะครับก็จะจับปลาสำหรับแบบเวลาเราอยู่บนเรืออะไรเงี้ยอยู่บนเรือตก GT ตกกระมงเงี้ยนะฮะมันกันฟันปลาได้นะเนี่ยฟันปลากาย นะครับนี่ landing gloves ปลากราย3 โล คนเฝ้ามันไม่ยอมอยู่เฝ้ามันไปช้อนปลาปลากินให้ทำไงอะ ใช่ไหม <laughs> เนี่ยตกหน้าดินไม่กลืนด้วยส่งเยอะนะไม่กลืนเห็นไหมเราใช้เบ็ดเนี่ยชินูบางๆนะครับมันจะร้อย มันร้อยลูกปลาได้เยอะลูกกุ้งลูกปลาเนี่ยครับนี่ปลากรายหน้าดิน
ไอ้ที่พี่อะ
ไม่ใช่
มึงพูดต้นเรื่องไปแล้ว
เอฟ ผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
เอกรับผู้ใหญ่บ้านไหม นี่ไงเอาขึ้นมาให้ดูแล้ว
<laughs> สวยงามพี่ตัวเนี้ย
ก็เอาไป ส่งนิดเดียวเองอ่ะบาดมือเหรอเนี่ยเหม็นบาดเลย
โอ้โหพี่ถุงมือพี่
<laughs> ถุง
โคตรดีอ่ะ
ฮะ อ่ะเชิญเชิญเชิญ Racing Com นะครับ9 ฟุตอ่ะถุงมือนะครับ landing gloves นะเป็นถุงมือในการจับปลานะครับส่วนมากก็เราไปอยู่งานทะเลจับปลาอินทรีจับปลากระมงจับปลาหางแข็งพวกนี้มันก็ไม่บาดมือนะสักๆนี่สักๆอย่างนี้นะครับมันทำให้จับปลาไม่ลื่นแล้วก็ปลากรายไม่เห็นไหมฟันปลากรายไม่เข้ามือเลยนะครับก็ใช้ได้นะข้างบนเนี่ยถ้าเบ็ดแทงอะไรก็อาจจะเข้าแต่ว่าตรงเนี้ย
เอาลงใส่กระถาง
นะ
แล้วก็เอาอิน
จับได้นะครับ landing gloves ส่วนมากคนไม่ค่อยเข้าใจคิดว่าอะไรก็ไม่รู้เลยไม่ซื้อ <laughs> ถุงมือจับปลาไม่ลื่น ฟันไม่เข้า อ้าวเชิญเชิญเชิญ
ครับ
โถ่เอ้ยไม่น่าไปช้อนปลาเลย
ไม่น่าเลยพี่
ไม่น่าเลยจริงๆไปแป๊บเดียวมอเตอร์ไซค์แป๊บเดียวมันกินเลยอ่ะ
ไปแป๊บเดียวเองอะ ปลาซิวเราไม่ได้นะครับเราจะใช้ปลาหมอซิ่ง
การใหญ่
หมดเลย
ไม่น่าเลย
ไม่รู้เหรอ
เอกลงอีกแล้วอุ้ยมันดึงออกจริงเว้ย
ก็บอกว่า
ผมบอกว่าปลา
เราก็ทำงานยาก
ดูดิ มันจะเปลี่ยนชุดทำไมเนี่ยชุดเดิมก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนชุดใหม่ก็เนี่ย
อุ้มมันเลย
เฮ้ยโอ้โหแถวนี้มันอุปสรรคเยอะจริงเว้ย
มันโตไง
โอ้โห
อย่าเรียกว่าเป็นกิ่งเรียกว่าเป็นต้น
เอาขึ้นมา
ปล่อยก่อนพี่ปล่อยก่อน
ปล่อยอยู่เนี่ย
ทำไมมันแถ
มันแผลไว้เอกมันหมุนหมุนหมุนมาแล้วมันเกี่ยวตัวปลา
วุ่นวายขนาดนี้ขึ้นมานี่2 โลกว่านี่ฮาเลยนะพี่
2 โลแน่นอน
จับที่ทับโยนลงน้ำกันดีกว่า
พอเนี่ยมันไม่ได้ติดปากเนี่ยเห็นไหมนี่เป็นไง เป็นไง
ก็ว่าแล้วเกี่ยวหาง
เข้ามาตอมเข้ามาโบกเข้ามาโบกเข้ามาโบก ถามนี่มีกี่ชุดไม่ต้องเปลี่ยนชุดแล้วนะเปลืองชุดเปลืองชุดเปลืองชุด ไม่เปียกบ่อยยังเลยพี่
พี่
ฮะ
ดูสินะ ดุนมันเริ่มเลย
เอามันขึ้นมาย่างไอ้กิ่งนั่นน่ะ
ขึ้นแล้วพี่
นวลจันทร์นะทุกคนนวลจันทร์กินแบบหลายตัวแล้วเราอ่ะ โอ้ไซส์นี้ทั้งนั้นเลย นวลจันทร์ นะครับ เยอะจริงๆนะครับที่นี่ฮะ โอ้ยากจริง
หวยฟ้าหลุดไปแล้วมั้ง เล่นเลยมึง
ปลากินยากอยู่แล้ว ปล่อยให้มันวิ่งไปงามๆก็ได้ตัวแล้วเนี่ย โอ้
ไม่ใช่เด้งเลยเว้ย
เด้งเลย
เด้งเลยเว้ย
โอ้โห วางจนร้อนอ่ะ วางจนจับลอกไม่ได้เจ็บ ยกเลย สายหนึบหนึบหนึบ
ร้อน
หนึบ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 ให้ยกสายนิดหน่อยเอกยกสายหน่อยเอกยกคันนี้หน่อยยกคันนี้หน่อยยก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 หน่อยย้อนแล้วย้อนย้อนย้อน ย้อนย้อนนี่ด้วยมุนมุนมุนเก็บมันนี้ไปมุนเก็บมันนี้ไปมุนเก็บมันนี้ไป ปลาอะไรไม่รู้วิ่งปุ๊บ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 เลยนี่ดูวิ่งออกนี่ดูดิวิ่งออกอยู่เลยเนี่ย นี่ยังวิ่งออกอยู่เลยเนี่ย
นวลจันทร์10 โล
ฮะ
จันทร์10 โล
คันใครน่ะโดนเนี่ย
เป็นเรื่องแล้ว
ปลากายกินแล้ว ปลากายกินแล้วปลากายกินโดดแล้วปลากายกินกระโดดเลยนั่นน่ะนี่คันนี้
เอาใคร
เอาปลากายกินกระโดดแล้วนั่นน่ะ
อ๋อฝั่งโน้นฝั่งโน้น
อ๋อของเขา เอาเลย ไม่โตแต่มันติดข้างว่ะ มันติดข้างมันเลยหนักอ่ะ มันสั้นๆยี่สกป่ะ
ยังติดปาก
นวลจันทร์ เฮ้ยดูดิดูมันวางยาไม่ยอมช้อนนี่เมื่อกี้ปลาลอยแล้ว
ไม่ใช่พี่มันติดนี่เนี่ย
เอาแล้วเอาอีกแล้วอีกแล้วเนี่ยวางยาเนี่ยมือสวิงเนี่ยวางยาอีกแล้ว
พี่มีสายไปเส้นด้วยพี่ มีสายติดมาด้วยปะ
มือสวิงนี่ตลอดเลยนะอะไรนี่เมื่อกี้ปลาลอยขึ้นมานะไม่ยอมช้อนนะไม่ยอมช้อนนะไม่ยอมช้อนนะ
โอเคครับ
เฮ้ยทำไมมันเล็กลงเล็กลง ไหนดูซิกินเม็ดไหน เหมือนเดิมนะครับ เม็ดใหญ่แล้วมันไป กินไซส์ M นะครับหัวไปไถไซส์ M ได้ปลาไก่ตัว <laughs> กินพร้อมกันเลย เอกวางยาเอกวางยา มีแต่ปลากายจริงๆ <laughs> นวลจันเทศตัวนี้เดียว ตัวนี้ตัวเล็กกว่าตัวนู้นอีก นะครับ แต่ก็ดีที่มันยังแวะเวียนมากินนะครับ โอ้โห ถือว่ายากเลยวันนี้ ฮะจะบอกว่านวลจันทร์นี่จริงๆนวลจันทร์นี่เป็นนวลจันทร์เทศนะครับอยู่แต่ เอเชียใต้นะครับอยู่แถวอินเดียบังกลาเทศอะไรเงี้ยมีนะครับตัวไม่ใช่นวลจันทร์ไทยนวลจันทร์ไทยนี่อยู่ลุ่มน้ำโขงเท่านั้น ตัวจริงไม่เคยเห็นเหมือนกัน <laughs> เนี่ยนวลจันทร์ อินเดีย นะโอ้โห เรียบร้อยนะครับไป เฟียบบอลของเรานะอย่างที่บอกนะว่ามันขึ้นอยู่กับขนาดเบ็ดนะครับว่าเราจะใช้เฟียบบอลเบอร์อะไรอันเนี้ยใช้เบอร์ S อันเนี้ยใช้เบอร์ M นะอันเนี้ยสำหรับอยู่ที่พื้นเวลาปลาดูดอันนี้ลอยนะครับถ้าปลาดูดบนหรือว่าเวลามันซุยแล้วเกี่ยวหัวเอานะครับ ถือว่าวันที่ยากนะนี่ก็ Racing Com Wild Game นะ Wild Game 10 ฟุต ได้เลยนะ
มันกระโดดขึ้นไปแล้วหลบไปแล้ว
นี่เกี่ยวเพดานล่างเลยเนี่ยเกี่ยวปากล่าง แข็งโป๊ก ดูเลยนะ
ลมพ่อ
ไปอยู่
ไปพี่
ถึงไหมถึงไหม
ถึง
โอ้ยใหญ่นะท่านนี้
ไปไหลไหลไหลเนี่ยทุกคนสายไหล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 ไหลเลย ไหล ไหล พี่ต้นสายไหลสายไหล สายไหล ไหลไหลไหล สายไหลอย่างนี้ ไหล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 ต้องกระโดดไหลต้องกระโดด โดดแล้ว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  ไหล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  เฮ้ยปลาอะไรวะไม่ใช่ปลากายแล้วพวกนี้ ไม่ใช่ปลากายแล้วเนี่ยต้น
พี่ก็ว่าไป
ปลาอะไรปลาอะไรเนี่ยเดี๋ยวเป็นปลาบูใหญ่ ลงช้อนลงช้อนหน่อยลงช้อนหน่อย อ้าวพี่ไม่ช้อนนี่แก
ไม่เห็น
มือสวิงเหมือนกันเลยสองคนนี้ เหมือนกัน โดน12 ฟุตไป
โดน12 ฟุตมาบึ๋งเลยนะ
บึ๋งบึ๋ง บึ๋งบึ๋ง นี่หลักฐานคาปาก ปลาหมอไทย โอ้โหสุดยอดปลากราย เนี่ย แหม ดิ้นรนคอนเทนต์สุดๆนะทุกคน landing กลับถุงมือจับปลานะครับ จับปลาได้นี่ ปลาหมอคาปาก นะปลาหมอคาปากเลยเห็นไหม ตัวที่เรา ตีคันเรซซึ่งคอม9ฟุตอะใกล้ๆไอ้ฝูงใกล้ๆอะมันมีปลากรายขึ้นใกล้ๆอยู่แต่มันไม่กินนะครับเพราะว่ามันโดนกวนเยอะมันก็ระแวงนะอันเนี้ยเอา12ฟุตอะตีออกไปไกลๆนะครับตะกั่วใหญ่ก็กินเห็นไหมตะกั่วใหญ่กินเพราะเราเปิดหน้าลอกให้สายมันไหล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 ออกไปนะครับมันก็กิน แต่ตัวนี้ส่งเรียบร้อยเลยปลาหมอไทย นี่ตัวนี้ไม่ใหญ่มากมัน2 โลกว่านะครับ หมอไทย action เสมือนจริง วันนี้อยู่ที่บึงหนองบอนนะครับก็ได้นิดหน่อยนะครับถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างที่ยากนะอากาศร้อนร้อนแบบโอ้โหไม่รู้จะร้อนยังไงเลยนะ40 ช่วงนี้นะครับแล้วก็เรามาอยู่หมายที่ค่อนข้างที่จะตื้นมันเป็นหาดลงไปนะครับปลาใหญ่เลยไม่เข้ามาแต่ว่าปลามันมีปลาขึ้นอยู่แต่กินอืดมากทุกคนก็เจอปัญหาเดียวกันเนื่องจากอากาศร้อนมากแต่เราก็ทำได้ยังทำได้ได้นวลจันทร์แล้วก็ เดินเจอปลากรายแล้วก็พลิกแพลงเล่นปลากรายไปนะครับปลาอยู่ไกลมากมันมีฝูงปลาใหญ่อยู่นะวันนี้มีคนได้ใหญ่สุดตัวเดียวปลาบึก26โลนะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่น้ำลึกแต่เรามาอยู่ฝั่งน้ำตื้นซึ่งเรามาครั้งแรกเราก็มาเรียนรู้กันนะเนาะวันนี้ก็เอา Racing Com ทั้ง10 ฟุต 12 ฟุตอะมานะครับอย่างตัวปลากรายมันขึ้นไกลมากนะครับบางตัวที่อยู่ใกล้เราตอนแรกได้แล้วมันก็ตื่นนะแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็น12ฟุตนะหวดไปตะกั่ว80กรัมเนี่ยปกติตกปลากรายไม่เคยตะกั่ว80กรัมเลยแต่หวดไปนู่นนะแล้วก็เปิดหน้ารอกก็ได้มานะครับส่วนปลานวลจันทร์นะวันนี้ก็เล่นหอมๆนะเฟี๊ยบลุงอดำสูตร2ปังไผ่เขียวกับ เนี่ยเฟี๊ยบ ผง นมกะทินะ2ตัวหอมมากนะครับก็ได้ปลานวลจันทร์มานิดหน่อยนะวันนี้อากาศร้อนยากจริงๆยอมรับเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะอยู่กันอีก1วันนะครับ1วันเราจะไปหาปลาที่หลากหลายตรงนี้เราก็ตกมันก็ตกได้นะแต่ว่าเราอยากได้ความหลากหลายเราไม่เน้นจำนวนเราเน้นมาหาประสบการณ์นะอยากรู้ว่าตรงไหนมันมีอะไรแล้วเราก็ตกปลาได้มันก็คือเป็นประสบการณ์เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราอยากจะได้นะอยากจะไปหาไปอยากได้โลกไปหากันให้ทุกคนได้ดูนะจะพยายามนะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปหาอีกมุมหนึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ที่ไหนแต่เราจะศึกษาไปเรื่อยนะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะ Racing Com 12 ฟุตมาแล้ว10 ฟุตก็ยังมีอยู่9ฟุตก็มีนะครับเฟี๊ยบปังไผ่เขียวกับนมกะทินะแล้วเจอกันครั้งหน้าอยู่ที่พิษณุโลกบึงหนองบอน